กราบสวัสดีครับผมจ่าโอพาชมมาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่บริเวณพื้นที่ปลูกข้าวไร่ของชาวบ้านบ้านห้วยเสือเฒ่านั่นเองนะครับผมซึ่งพื้นที่ปลูกข้าวไร่แห่งนี้อยู่ติดกับถนนชนบทบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับผมฝั่งนู้นนะครับผม นี่นะครับ อยู่ติดถนนมากๆและที่สำคัญอยู่ไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจากสำนักงานของผมนะครับผมจะเดินมาก็ได้จะเอารถขับมาก็สะดวกนะครับผมซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของของใครนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องกราบขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ปลูกข้าวไร่แห่งนี้นะครับผมพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมของจ่าโอพาชมมาเดินรับชมนะครับผมบรรยากาศช่วงนี้ของพื้นที่ปลูกข้าวไร่นะครับผมตรงนู้นทุกคนเห็นไหมครับก็จะเป็นบนยอดเขานะครับผมหลังสำนักงานของผมที่ผมเคยเดินขึ้นไปพิชิต นะครับผมหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่นะครับผมเป็นยังไงครับปกติเคยอยู่ข้างบนแล้วมองสะท้อนมุมนี้แล้ววันนี้เรามายืนตรงนี้แล้วมองสะท้อนย้อนไปนะครับผมเป็นไงสวยงามไหมครับ โอเคครับบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับผมก็ใกล้จะมืดแล้วแหละนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาชมบรรยากาศของพื้นที่ปลูกข้าวไร่นะครับผมโดยพื้นที่ตรงนี้นะผมจะเป็นบริเวณจุดศูนย์กลางของพื้นที่ปลูกข้าวไร่บนดอยแห่งนี้นะครับผมนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันจะมีความสูงมากๆสูงจริงๆนะครับผมนะตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมข้าวไร่ช่วงนี้ก็กำลังเป็นสีเขียวชูช่อชูใบนะครับผมอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับผม นะครับ ทุกคนยิ่งขยับขึ้นมานะครับผมความสวยงามก็ยิ่งสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมยิ่งมองเห็นจุดวิวทิวทัศน์ของข้างล่างได้อย่างชัดเจนตามมาครับตามมาครับ ผมก็พาทุกคนเดินขึ้นมาบนข้าวไร่แห่งนี้นะครับผม นี่นะครับผม ข้าวไร่แห่งนี้นะครับผมชาวบ้านนะครับผมน่าจะมาช่วยกันนะครับผมทำการปลูกนะครับผมพืชผลผลิตเหล่านี้นะครับผมแต่การเก็บเกี่ยวไม่แน่ใจว่าจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เดือนไหนนะครับผมน่าจะเป็นช่วงช่วงพฤศจิกาน่าจะพร้อมกับข้าวนาข้างล่างนะครับผมหรือข้าวกขหกนะครับผมอันนี้จะเป็นข้าวสายพันธุ์ข้าวไร่โดยเฉพาะนะครับผมนะ การปลูกก็ จะอาศัยน้ำน้อยหน่อยนะครับผมจะอาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับผมข้าวไร่ก็ก็จะนิยมปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับผมนะตามมาครับ โอ้โหทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเศษหญ้านะครับผมที่เจ้าของนา น่าจะมาถอนนะครับผมมาเพี้ยวถางไว้นะครับผมนี่นะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็พาทุกคนเดินขึ้นมาในระดับความสูงนะครับผม ระดับ กึ่งกลางนะครับผมกึ่งกลางของพื้นที่นะครับผมตามขึ้นมาครับ โอ้โหนี่ ตรงนี้ทุกคน ยิ่งขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผม วิวตรงนู้นทุกคน ยิ่งสวยงามมากนะครับผม นะ เนี่ยนะครับผม ก็จะรายล้อมด้วยภูเขาตรงนู้นนะผมก็จะเป็น ภูเขาหลังสำนักงานของผมนะครับผมที่ผมเคยเดินขึ้นไปนะครับผมโอ้ทุกคน นี่ครับก็จะเห็นทุ่งนา แล้วก็ สังเกตดูมันจะมีต้นข้าวโพดขึ้นเต็มเลยทุกคนนะเจริญเติบโตสวยงามเขียวชอุ่มเลยนะครับผมนี่นะครับผมโอ้โหนี่ให้ชมอย่างใกล้ชิด ประมาณนี้โอเคโอเคครับ นี่ครับผม ตอนนี้ในพื้นที่นอกจากมีข้าวไร่ก็จะมีข้าวโพดนะครับผมขึ้นมาด้วยโอ้โห รวมหลากหลายพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับผมของชาวบ้านนะครับผมทุกคนนี่นะครับ พื้นที่ปลูกข้าวไร่บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับผม นะ พื้นที่จะกว้างมากนะครับผมผมก็อาจจะเดินได้ไม่ทั่วนะผมก็จะอาศัยเดินในจุดศูนย์กลางที่สามารถยืนมองแล้วก็ สังเกตเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างง่ายดายนะครับผมนะ จะสอดสายตารับชมอย่างเดียวนะผมจะไม่เดินไปนะผมแต่จะอยู่ในจุดที่แบบว่าสามารถโฟกัสเห็นวิวได้อย่างสวยงามนะครับผมทุกคนไปตามมาครับตามมา โอ้โหระหว่างนี้ทุกคน หินยุงเต็มหัวเลยคันมากเลยตอนนี้ตอมหัวผมนะครับผมทุกคนนะทุกคน โอ้โหเป็นไงบ้างพื้นที่ปลูกข้าวไร่นะครับผมของชาวบ้านบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น ห้างนะครับผมหรือเพิงพักของเจ้าของไร่นะครับผมโอ้โหทำเป็นอย่างดีเลยนะครับผมนี่ เหมือนกับบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็จะมองเห็นรถขับผ่านไปผ่านมาอยู่ติดถนนนะครับผมทำเลที่ตั้งของ สถานที่ปลูกข้าวไร่แห่งนี้นะครับผมนะ ดอยมุมนี้นะครับผมเป็นดอยที่เชื่อมต่อจากยอดเขาหลังสำนักงานผมนะครับผมแล้วก็จะยาวทอดขึ้นไปจนสุดแนวไปจนสิ้นสุดบ้านแม่สวยอูนะครับผมตรงนี้ครับตรงนี้ครับนะรู้สึกว่าน้องตากล้องจะแพน แพนไม่ถูกทิศตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ครับ นู่นเลยนะครับผมสุดนู่นนะครับผมยอดเขานะครับผมสุดขึ้นไปจนถึงแม่ถวยอูเลยนะครับ ทุกคนนะ โอ้โหตรงนู้นก็สูงมากนะครับผม เป็นยอดเขาที่มีความสูงระดับขึ้นไปอีก จากที่ผมเคยเดินพิชิตนะครับผม ดูจากสายตาฝั่งนี้มันต่ำมากเลยทุกคนนะแต่พอเราเดินขึ้นไป มันไม่ได้ต่ำเหมือนสายตามันสูงจริงๆนะครับผมตรงนู้นนะครับผมนะ โอ้โห นะ ไปทุกคนไหนๆก็ขึ้นมาละมาให้สุดอีกนิดเดียวทุกคนตามมาครับตามมา การเดินขึ้นมาก็จะเดินง่ายสะดวกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งพื้นก็เป็นพื้นหินไม่ใช่หินดินผสมเศษหินตะกอนของของภูเขานะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเดินไปต่อมันก็จะเป็นป่าแล้วทุกคนนะมันก็จะเป็นป่าแล้วเดี๋ยวผมจะมายืนอยู่ตรงมุมนี้นะครับผมให้ทุกคนได้ชมว่า มันมีความสวยงามและความสูงขนาดไหนนะผมดูจากมุมนี้เป็นไงทุกคน เริ่มจากฝั่งนู้นนี่ทุกคน ยอดเขาไกลๆ บวกกับก้อนเมฆสีดำทมิฬนะครับผม แล้วก็ขยับมาตรงนี้ นะครับ ตรงนู้นก็สวยมากทุกคนนะ แล้วก็ขยับมาทางฝั่งนี้นะครับผม ที่ทางหมู่บ้านห้วยต่อนะครับผมนะทุกคน เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นมาขยับมา นี่นะครับ ตรงนี้มันก็จะสุดตรงแนวป่าตรงนั้นเลยนะครับผมพื้นที่ปลูกข้าวไร่นะครับผม นะครับ สังเกตดูต้นข้าวมันก็จะมีความเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะครับผมนะ น้ำฝนอาจจะ ไม่เพียงพอหรือ ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะอะไรนะครับผม นี่นะครับผม ต้องขอขอบคุณเจ้าของไร่แห่งนี้นะครับผมที่ ให้ผมได้นำ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้มาชมความสวยงามของบรรยากาศนะครับผมทัศนียภาพของ ทุ่งข้าวไร่แห่งนี้นะครับผมบนดอยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ่าโอพาชมด้วยนะครับผมหากตกบกพร่องผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมจ่าโอพาชมขอขอบคุณทุกคนนะครับให้ชมบรรยากาศอย่างสามร้อยหกสิบองศาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้สดชื่นที่สุดเลย